อ้าวแม่แม่มาได้ไงคะเนี่ย
ก็ลูกท้อง แม่ก็เลยแวะมาเยี่ยม
แม่คะแล้วทำไมแม่ไม่เข้าไปนั่งรอในบ้านล่ะคะ
ไม่อะ แม่มารอเจอลูก
ไปค่ะแม่เข้าบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวหนูพยุงแม่นะคะ
โอ้ไม่ต้องจ้ะ แม่เดินเองได้
ค่ะ
ตีสิวะ เอออย่างนั้นแหละ ตีไปอีก
ค่อยๆเดินนะลูก
ที่รักคะ ที่รักคะวันนี้แม่เขามาเที่ยวหาเราด้วยนะคะ
แม่มาเหรอครับ มามามานั่งก่อนแม่
ไปค่ะ
เออมะนาว คุณไปเก็บถ้วยชามอะไปล้างก่อนนะ แล้วก็ไปตลาดไปซื้อผักซื้อเนื้อมาทำกับข้าวให้แม่กินนะ
ค่ะ
ฟีฟ่า มะนาวเขากำลังท้องกำลังไส้ ทำไมฟีฟ่าไม่ไปเองล่ะลูก
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ปกติมะนาวก็ทำอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปเก็บถ้วยชามเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูออกไปซื้อเองค่ะ
เออมะนาว เทน้ำให้แม่เขาด้วยสิ
ค่ะ
อืม
แม่คะน้ำดื่มได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะลูก
นี่คุณ ผลไม้ล่ะ ไปปอกผลไม้มาให้แม่ด้วยสิ
ค่ะ
เออต้องให้พูด
แม่คะผลไม้ได้แล้วค่ะ แม่นั่งทานผลไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปเก็บของเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้แม่ทานนะ
จ้ะ ฟีฟ่า เธอนี่โชคดีจังเลยนะ
ทำไมเหรอครับแม่
งานบ้านก็ไม่ต้องทำสักอย่าง แถมมีเมียสวยๆ คอยรับใช้
แม่ครับก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยแม่เป็นคนสอนมะนาวครับมาดีต่างหากล่ะ
แต่ลูกสาวฉันสิ ใช้ไม่ได้ เลือกคนอย่างเธอเป็นสามีได้ยังไงเนี่ย ฉันเลี้ยงลูกสาวฉันมา ราวกับเจ้าหญิง แต่พอมาแต่งงานกับคนอย่างเธอ ลูกสาวฉันกลับไร้ค่า เป็นซะยิ่งกว่าคนใช้ ไม่สิ คนใช้ยังมีเงินเดือน แต่ลูกสาวฉันไม่มี คนใช้ เจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็ยังลาได้ แต่ลูกสาวฉันลาไม่ได้ คนใช้ ถ้าเจอเจ้าของบ้านนิสัยไม่ดี เขาก็ย้ายไปทำงานบ้านอื่นได้ พ่อกับแม่เลี้ยงลูกมาอย่างยากลำบาก พอถึงวันที่ลูกดูแลคนอื่นได้ ก็มีคนอื่นมาพรากไป กับข้าวที่ลูกทำ ต่อให้อร่อยแค่ไหน พ่อแม่ก็ไม่ได้กิน ลูกผู้หญิงเรา ไม่ได้ติดค้างใครหรอก ที่ลูกต้องติดค้าง ก็คือพ่อกับแม่ คนที่ให้กำเนิดลูก คนที่ดูแลลูกมาตั้งแต่เล็ก ฟีฟ่า วันนี้ฉันจะรับลูกสาวฉันกลับ เมื่อไหร่ที่เธอรับผิดชอบครอบครัวได้ รับผิดชอบลูกสาวฉันให้ดีกว่าเดิมได้ ค่อยไปรับลูกสาวฉันกลับ มะนาว กลับบ้านกับแม่
แม่ครับ แม่ ผมขอโทษนะครับผมผิดไปแล้ว ต่อจากนี้ไป ผมสัญญานะครับผมจะดูแลมะนาวให้ดีที่สุดเลย ผมสัญญา มะนาว ผมขอโทษนะครับ มะนาว ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวคุณไปนั่งคุยกับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวจานเนี่ยผมจะเป็นคนเก็บเอง แล้วคุณจำไว้นะ ต่อไปนี้ งานบ้านทั้งหมด ผมจะเป็นคนทำเอง กับข้าว ผมจะเป็นคนทำให้คุณกินเอง ต่อไปนี้ ผมจะทำให้ชีวิตของคุณ ให้เหมือนกับเจ้าหญิง เหมือนกับที่คุณเคยเป็นมา